ไม่ใช่
เปิดเทปสามครับ
พร้อม
นับเจ็ดครับ
หกครับห้าสี่สามสอง
พักครับ
อะไรวะ
อ่าดนตรีสากลว่า
ก่อนที่เขาจะนับเช็คก่อนดิ
เป็นผู้ชายค่าดวงเก้ากันเลยวะผมว่าผมไม่ยิ้มให้ผมหลับ
สเลดออกครับ พร้อมครับ นับเจ็ด
หกครับห้าสี่สามสอง
ตอนเนี้ยนะ
ครับครับ
อะไรลื่นทำไมอะกินลื่น
มีหัวใหม่หรือเป็นที่ตัวในเนื้อตัวเมียหรือตัวผู้ ถ้าเคลียร์เคลียร์ก่อนเลย
โอ้โหเรื่องจบแล้วเรื่อง
กีตาร์ไม่มาเลยว่ะพี่ไม่ได้ยินกีตาร์เลย
พอดีเรื่อง
เพราะการฟาดคอร์ดเนี่ยมันก็จะได้เสียงง่ายเพราะมันแต่เบสถ้ากีตาร์ไม่ได้คุมคอร์ดมันก็ต่อยเลยอะ
ร้องบน บอลอวย
เสียงคอร์ดมาไม่
อาจารย์ไหนดีดกีตาร์ทีผมก็เหมือน
พี่ต้องร้องก่อน
ไม่พี่รู้ว่าพี่คือคือพี่คิดถึงพี่พี่รู้แต่ว่ามันก็คนนี้สัญญาณว่าเอ้ยแต่
อ่าโอเคไหมครับ
เรื่องอะก่อนพวกผมพวกผมก็ปล่อยให้ผ่านไง
โอเค พร้อม
สเลดออก
ชื่อมนตรีครับ
นับเจ็ดครับ
สโหน
หกครับห้าสี่สามสอง